เล่าด้วยโทนเสียงอบอุ่น สดใส ขี้เล่นและตลกเล็กน้อย เสียงตามสายดังขึ้น ประกาศประกาศถึงสมาชิกในบ้านทุกคน ขณะนี้มีข้อความลับจากตู้เย็นถึงทุกคน เด็กน้อยวิ่งมา อะไรอะแม่ ข้อความลับจากตู้เย็น แม่ยิ้ม ใช่แล้ว ฟังดีๆนะ เสียงจากตู้เย็น เรียนท่านผู้บริโภคทั้งหลาย โปรดทราบ บัดนี้ไอติมแท่งรสช็อกโกแลตได้หายไปจากช่องแช่แข็งอย่างลึกลับ หากใครพบเห็นหรือทราบเบาะแส โปรดแจ้งให้ผู้ดูแลตู้เย็นทราบโดยด่วน รางวัลสำหรับผู้แจ้งเบาะแสคือ จุจุเป็นความลับ เสียงเด็กหัวเราะ แม่ แม่แอบกินไอติมช็อกโกแลตใช่ไหมเนี่ย แม่ทำหน้าตกใจ ฮะ ใครกิน แม่เปล่านะ ตู้เย็น พยานเห็นเหตุการณ์ยืนยันว่า มีบุคคลปริศนาสวมเสื้อลายจุดแอบเปิดตู้เย็นตอนเที่ยงคืน เด็กน้อยชี้ไปที่แม่ แม่ใส่เสื้อลายจุดเมื่อคืนนี้ แม่หัวเราะ โอเค โอเค ยอมแล้วจ้า เดี๋ยวแม่ซื้อไอติมรสใหม่มาให้เลยดีไหม ตกลง แต่คราวหน้าอย่าลืมแบ่งให้ตู้เย็นด้วยนะ สรุป ความลับไม่มีในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตู้เย็นเป็นพยาน